ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
ยินดีต้อนรับสู่ช่องเที่ยวทั่วไทยกับเกรซซ่า เย้ เจอกันอีกแล้วนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะน้องเกรซมาดำน้ำอีกแล้ว เหมือนช่องที่น้องเกรซไปว่ายน้ำที่เกาะเสม็ดนะคะ โอเค นี่นะคะน้องเกรซมาว่ายน้ำที่เกาะเสม็ดเอ้ยไม่ใช่ เกาะห้องค่ะปีมีปลาเต็มเลยค่ะ นี่นะคะ วันนี้น้องเกรซมีแขกรับเชิญด้วยชื่ออะไรคะ
หัดวันนี้ค่ะ เรียกสั้นๆวันนี้ก็ได้ค่ะ
โอเคนะคะ นี่คือแขกรับเชิญของช่องเรานะคะ เย้ โอเคนะคะ เดี๋ยวน้องเกดจะชวนเพื่อนไปว่ายน้ำกันเลย ลุย ไปแล้วค่ะ ตรงไหน
สเต็ปดำน้ำโชว์ อืม ไม่เป็นไร อ่า สนุกไหม
พี่ก้าขอยืมแว่นแกหน่อยดิเขาเดี๋ยวเขาไปว่ายน้ำ ไหนปิง มีปิงเหรอ
โอ้ น้องเกรซดูที่ปลาอะไรเนี่ย
โอ้โหปลาเต็มเลยค่ะ
อ่า เหรอปลาเต็มเลยโอ้ ปลาอะไร
วันนี้คะ พี่น้องเกดนะคะ ชื่อว่าโซนในช่องที่พี่น้องเกดสีช้างคะเจอปริงค่ะโอเคเราไปดูกันเลย
อืมเอาไป ทำไปเรื่อยๆมา
ไหน ปิงนี้รู้สึกปิงนี้รู้สึกว่ากินได้นะคะ ไหนไม่เห็นอ่ะ ไหนอะปิง ไหนอะปิง ไหนไม่เห็น
มาเลยค่ะ
คิดถึงเหรอ
ตอนนี้เกซ่าเจออะไรครับ
เจอปลิงค่ะมาดูเลย
ไหนอะ
ระวังนะคะ
อู้ อู้อู้ อู้อู้อู้
ตรงใกล้ๆนะมีปลาตัวสีดำปลาอะไรไม่รู้อะ
เออเออเออปิงทะเล
เกิดเข้าหน้า
ปลาตีน
แล้วนี่ทำไมอ่ะ
ปลาตีน
แล้วนี่ทำไมอ่ะ
กระดาษ นี่กูดาวกูลืมปลา